สวัสดีครับ ผมเชฟทอมัสครับวรพลอิทธิคเนศรกลับมาพบกับเพจตำรับข้างวังครับ กับนี่เลยเมนูสุดพิเศษที่อาทิตย์นี้นะครับนำมาฝากกันและเชื่อว่าต้องถูกใจใครหลาย ๆ คนครับ จะทำขายก็ได้จะทำทานก็ดี และรับรองว่าเทคนิคนี้ไม่ยากนะครับ เรามาในเมนูที่ชื่อว่ากล้วยแขกครับทำไมไม่เป็นกล้วยไทยก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่ากล้วยแขก กล้วยแขกเนี่ยจะต้องบอกว่านะครับเป็นเมนูที่เราเจอทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย แต่ว่าจะมีเทคนิควิธีการที่ทำและต่างกัน วันนี้นะครับเชฟจะมานำเสนอว่าทำยังไงอะครับที่จะทำให้กล้วยแขกเนี้ยกรอบได้นานๆ รับรองว่าสูตรนี้เนี่ยเครื่องเยอะนะครับมีทั้งถั่วมีทั้งมะพร้าวนะครับรับรองว่าอร่อยมากๆ แต่กล้วยแขกทำไมวันนี้มีหลุดนี้มาด้วยสับปะรด นี่แหละครับวันนี้จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่นอกจากเอาไปชุบกล้วยแล้วทอดเป็นกล้วยแขกแล้ว ก็จะมีสับปะรดแขกด้วย อันนี้คือตั้งชื่อให้นะครับหรือว่าสับปะรดทอดนั่นเองนะครับเราก็จะสามารถชุบแล้วก็ทอดได้เหมือนกัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ชอบกล้วยอ่ะคนบอกว่ามันหวานไปบางคนบอกว่ามันนิ่มไปอะไรเงี้ยก็ลองทานสับปะรดดูเผื่อได้อะไรที่แปลกใหม่ วันนี้เนี่ยสังเกตดูเลยว่าเชฟไม่เตรียมกล้วยเตรียมอะไรมาเลย ให้รู้ว่ามาจากสวนเป็นกล้วยสวนจริง ๆ เป็นกล้วยสวนที่แบบว่านี่เลยเพิ่งเก็บมาแล้วก็ผิวก็เป็นอย่างนี้เลย ให้เห็นเลยว่าเวลาเชฟใช้กล้วยทอดเชฟใช้กล้วยแบบนี้ไซส์เท่านี้ลักษณะแบบนี้นะครับจะได้ไม่ต้องถามเชฟว่าใช้กล้วยเล็กกล้วยใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกล้วยสวนเวลาที่นำมาใช้เนื้อจะไม่ฝาดนะครับแล้วที่สำคัญคือเวลาที่เราเลือกกล้วยเนี่ยเราจะมองว่าสันกล้วยเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี้ยเหลี่ยมมันจะต้องลบลงไปแล้วก็เป็นลูกที่มันป่องพองนะครับแสดงว่ากล้วยนั้นนะแก่ได้ที่สับปะรดที่นำมาใช้นะครับจะเป็นสับปะรดที่ไม่ฉ่ำน้ำนะครับแล้วก็เป็นสับปะรดที่ไม่สุกจนเกินไปไม่อ่อนจนเกินไปนะครับแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆเวลาที่เอามาทอดเนี่ยเนื้อเขาก็จะสุกพอดีแล้วก็ผมว่ามันตัดรสกับแป้งได้อย่างดีเลยครับเรามาดูกันที่ส่วนผสมของแป้งครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยหลายๆคนชอบถามเชฟว่าถ้าทำกล้วยแขกจะต้องใช้แป้งอะไรยังไงบ้างกี่อย่างวันนี้เราใช้แป้ง3ชนิดครับแป้งชนิดแรกเลยอันนี้นะครับคือแป้งข้าวเจ้านะครับแป้งข้าวเจ้าเวลาที่นำมาใช้เนี่ยก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าที่เราไปซื้อได้ตามร้านทั่วไปไม่ต้องโม่เองไม่ต้องโม่ใหม่นะครับก็เป็นแป้งข้าวเจ้าที่เราใช้ได้เลยนะครับ2นะครับเราก็จะมาใช้นี่เลยแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับที่เอามาใช้ก็คือจะไม่ใช่แป้งขนมปังไม่ใช่แป้งเค้กอยู่กลางๆแล้วก็เวลาทอดก็จะกรอบอร่อยนะครับแล้วก็ทำให้กรอบนานยิ่งขึ้นครับโดยที่การใช้แป้งทอดกรอบแต่ต้องเป็นแป้งทอดกรอบชนิดที่เขาไม่ได้ผสมเกลือไม่ได้ผสมพริกไทย หรือไม่ได้ผสมสารปรุงแต่งอะไรลงไปนะครับเพราะว่าตัวแป้งทอดกรอบตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้กรอบนานแต่ถ้ามีพริกไทยมีเกลือเนี่ยมันก็จะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปเลยส่วนอันอื่นนะครับที่จะทำให้กรอบนานขึ้นอีกก็จะมีนี่ครับผงฟูนะครับเมื่อก่อนนี้สูตรเมื่อก่อนไม่มีครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเราทำขายในแบบจำนวนเยอะๆปริมาณมากๆเนี่ยก็อาจจะมีการใส่ผงฟูเพื่อช่วยให้เขาแบบกรอบได้นานยิ่งขึ้นนะครับเสร็จแล้วนอกจากผงฟูที่ช่วยทำให้กรอบแล้วนี่เลยน้ำปูนใสน้ำปูนใสต้องเป็นน้ำปูนใสที่เย็นจัดนะครับพอเย็นจัดๆเวลาที่มาผสมกับแป้งปุ๊บแป้งก็จะกรอบเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความกรอบและมันเข้าไปอีกหัวกะทิต้องเป็นหัวกะทิเข้มข้นนะครับเพราะว่าหัวกะทิที่เข้มข้นเนี่ยเวลาที่เราเอาไปผสมกันเนี่ยแล้วเอาไปทอดเขาก็จะมีความกรอบมันนุ่มจะทำให้กรอบนั้นไม่ใช่กรอบกระด้างเป็นกรอบที่นุ่มนวลแล้วก็กัดเข้าไปแล้วอร่อยต้องมีเกลือนะครับให้มีรสชาติที่แบบเค็มนิดๆปลาแรมปลาแรมติดลงมานะครับก็จะใช้เกลือเชฟก็จะใช้เกลือแกงเนาะส่วนใหญ่เพราะว่าจะไม่เค็มจัดนะครับให้ความหวานของกล้วยทอดด้วยนี่เลยน้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลมะพร้าวถ้า บางบ้านบอกว่ามีน้ำตาลโตนดใช้ได้ไหมใช้ได้ครับน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดแล้วถ้าไม่มีเลยทั้งสองอย่างใช้น้ำตาลปี๊บได้ไหมก็มาจากน้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลโตนดนะครับแต่ว่าเอาไปใส่ในปี๊บนะครับเราจะใช้แบบชนิดที่เหลวเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบของเทียมๆเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยมันจะแข็งเวลาที่ไปนวดก็จะนวดยากนะครับความหอมของการทอดกล้วยก็ต้องมาจากนี่เลยครับใบเตยเราจะหั่นใบเตยเป็นท่อนๆเพราะเวลาที่เราทอดลงไปเนี่ยก็จะใส่ใบเตยลงไปทอดด้วยความหอมของใบเตยจะช่วยทำให้กล้วยทอดนั้นได้อรรถรสในการทานยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นะครับมะพร้าวเราจะใช้มะพร้าวทึนทึกนะครับที่เอาไปขูดถ้าเราไปซื้อที่ตลาดก็คือสามารถซื้อมะพร้าวที่คั้นกะทิได้เลยแต่บอกเขาว่าขูดแบบเป็นมะพร้าวขูดขาวปอกเปลือกออกให้หมดขูดขาวละเอียดยิบมาเลยมันก็จะทำให้การกินกล้วยทอดเนี้ยแบบกัดเข้าไปเจอมะพร้าวก็อร่อยขึ้นเสร็จแล้วนี่ครับสุดท้ายเป็นของโปรดของชอบของเชฟเองนั่นก็คือถั่วลิสงเมื่อก่อนนี้เวลาที่เราไปซื้อกล้วยทอดครับเราจะบอกแม่ค้าว่าช่วยตักแต่แป้งมาต่างหากได้ไหมจริงๆไม่ได้ซื้อแป้งนะเชฟก็จะซื้อถั่วลิสงนี่แหละมากินเล่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ลงไปด้วยก็จะทำให้สูตรกล้วยแขกของเราพิเศษและอร่อยยิ่งขึ้นครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันที่วิธีการทำดีกว่าครับขั้นตอนแรกเราก็มากันที่การผสมแป้งเลยนี่ แป้งข้าวเจ้านะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมรวมกัน ฟึบ แป้งชุบทอดครับ ผสมรวมกันเดี๋ยวนี้มีการผสมแป้งชุบทอดด้วยนะนี่แหละมันทำให้กรอบนานนะครับ คนก่อนนะครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็ผงฟูครับ ฟึบร่อนครับ นะครับร่อนแป้งทั้ง3ชนิดรวมกันแล้วก็ผงฟู นั่นเรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็คือใส่เนื้อมะพร้าวนะครับเข้าไปผสมก่อน เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากับแป้งนะครับ แหวกตรงกลางนี่ ใส่หัวกะทิครับ นี่ใส่หัวกะทิลงไป นะครับทำเป็นหลุมเอาไว้แล้วเราก็คนผสมให้เข้ากัน ค่อยๆคนนะครับค่อยๆตะล่อมแป้งเข้ามาไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าถ้ารีบเกินไปเนี่ยเดี๋ยวแป้งจะสำลักน้ำแป้งสำลักน้ำหมายความว่าแป้งก็จะไม่กินน้ำนะครับพอเริ่มเข้ากันนะครับเหนียวข้นอย่างนี้ปุ๊บนะครับให้ใส่นี่เลยครับ น้ำปูนใส ถ้าไม่มีบางคนถามว่าถ้าไม่มีน้ำปูนใสทำยังไงโซดาเย็นที่กินกับเหล้านั่นแหละครับใช้ได้ ไม่ยากเลยง่ายมาก นะครับเสร็จแล้วนะครับก่อนที่แป้งจะเข้ากันนะครับใส่เกลือ เดี๋ยวขั้นตอนการใส่น้ำตาลนี่แหละเชฟจะต้องใส่ถุงมือละ ถ้าเป็นคนเมื่อก่อนนะก็ล้างมือให้สะอาดครับแล้วก็ใช้มือขยำได้เลยอร่อยดี นะครับก็จะได้รสเค็มๆจากมือนิดๆนั่นแหละเขาเรียกว่ารสมือนะครับ อย่างนี้พอเริ่มเข้ากันเสร็จปุ๊บ เอาตะกร้อมือออกครับ ใส่ถุงมือนะครับแล้วก็น้ำตาล มะพร้าวนะครับถ้าไม่มีก็น้ำตาลโตนด ค่อยๆขยำครับ ที่ไม่ได้ใช้ตัวตะกร้อมือคนต่อเนี่ยเพราะว่าเชื่อว่าตะกร้อมือคงทนกับ ความเหนียวของน้ำตาลไม่ได้นะครับค่อยๆบีบน้ำตาลแท้เนี่ยเขาจะค่อยๆละลายครับ พอเริ่มเข้ากันปุ๊บให้ใส่นี่เลยถั่วลิสง ชิวเชฟชอบกินเยอะไงเชฟก็ใส่เยอะ เสร็จแล้วเราจะพักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้แป้งเนี่ยดูดซึมน้ำได้ดีแล้วก็ให้แป้งเนี่ยคลายตัวเวลาทอดก็จะได้กรอบ ครับในระหว่างที่เราพักแป้งเอาไว้นะครับเราก็จะมาอุ่นน้ำมันนะครับเพื่อที่ทำการรอนะครับใช้ไฟปานกลางนะครับในการทอดเราจะมาเตรียมกล้วยครับนี่แนะนำว่าถ้าทอดขายก็คือแบบว่าใช้กล้วยสดๆนี่แหละทอดลงไปเลย ฟืบนี่ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทอดหมดนะครับแนะนำว่าอย่าตัดให้ขั้วออกจากตัวนี้เพราะว่าถ้าเราตัดออกไปแล้วเราต้องใช้เลยถ้าไม่ใช้เลยกล้วยก็จะเน่านะครับแล้วก็จะทำให้เวลาที่เราไปทอดเนี่ย มันไม่อร่อยอะแล้วมันก็มีรสชาติแปลกๆด้วย กล้วยสวนหรือว่ากล้วยบ้านที่เราจะไปเลือกที่แบบว่าเขามีลูกที่มันป่องๆลูกที่ป่องๆเนี่ยคือลูกที่อ้วนๆอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่มีเหลี่ยมพอไม่มีเหลี่ยมปุ๊บแสดงว่าเขาแก่เต็มที่เขาจะไม่อ่อนถ้าอ่อนกล้วยก็จะไม่อร่อยเหมือนกันเวลาที่หั่นนะครับ safe เลยเวลาหั่นก็คือ ถ้าลูกประมาณนี้เชฟจะใช้แบบครึ่งชิ้นได้เลย นี่ อันนี้คือกล้วยสวนจริงๆคือเราจะสังเกตเห็นสีว่าสีเขาจะมีสีชมพูอ่อนๆ ทำไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เขาจะไม่ดำอันนี้เป็นเทคนิคทางในการทอดขายเพราะว่าเชฟเห็นป้าที่เขาทอดกล้วยทอดขายเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีนี้นะครับก็คือจะปอกเอาไว้แต่ว่ายังไม่ต้องหลุดจากเปลือกจนกว่าจะทอดจริงๆเพราะไม่งั้นก็จะดำดำแล้วก็จะทอดไม่สวย ตัดหัวตัดท้ายครับแล้วก็ผ่าครึ่ง ในระหว่างที่รอเนี่ยเราต้องคนน้ำมันไปตลอดเวลาด้วยเพื่อให้อุณหภูมิน้ำมันสม่ำเสมอ คนไป ทำง่ายครับเมื่อก่อนนี้เวลาที่เราทำกล้วยทอดเนี่ยเขาจะใช้ดีน้ำปลาใส่ลงไปด้วยเพราะว่าดีน้ำปลาเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวแป้งเนี่ยกรอบได้นานขึ้นเหมือนกัน เสร็จแล้วสับปะรดครับ ฟืบ นี่ที่เชฟบอกว่าให้เลือกแบบชนิดที่ยังไม่ฉ่ำมากจนเกินไป ตัดหัว ตัดท้าย ปอกไปเลยนี่ ตัวตาสับปะรดนะครับพยายามมาออกให้หมดเพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้เราคันคอทานแล้วก็จะไม่อร่อย ฟืบเรียบร้อยได้สับปะรดละ หลังจากน้ำมันร้อนครับแล้วก็เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมา ใส่ในแป้งครับ ใส่ลงไปเลยใส่ในแป้งเลย ฟืบตรงนี้ก็เห็นไหมว่าจะเร็วแล้วก็กล้วยก็จะไม่ดำด้วยไม่ต้องเสียเวลาเอาไปแช่น้ำปูนใสอะไรหลายสเต็ปหลายขั้นตอน น้ำมันก็คงร้อนพอดีแล้วครับ ต่อมาก็ เตรียมทอดเลย คลุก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  กรอบชัวร์ แป้งกรอบๆนี่แหละขายได้ดีนักแหละ ชอบซื้อ ประมาณนี้แล้วก็เป็นคนชอบกินถั่วขอใส่ถั่วลงไปหน่อยนึง เสร็จแล้วก็ในระหว่างที่ทอดครับเราจะใส่ใบเตยลงไปด้วย บอกแล้วว่าจุดไคลแม็กซ์จะอยู่ที่การใส่ถั่วลิสงแล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปบางคนถามว่าทำไมถึงต้องใช้น้ำมันที่มีความร้อนจัดเพราะว่าถ้าไม่ร้อนเนี่ยแป้งก็จะดูดน้ำมันเข้าไปแล้วทำให้อมน้ำมันเคยกินกล้วยทอดที่อมน้ำมันใช่ไหมครับเราจะมีความรู้สึกว่าไม่อร่อยเลยกล้วยทอดที่อมน้ำมันนี่ค่อยๆทอดนะครับเดี๋ยวเราจะสับด้วยการทอด สับปะรดด้วย สับปะรดกับกล้วยเนี่ยใส่พร้อมกันได้เลย รับรองว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยชิมสับปะรดทอดนอกจากสับปะรดทอดได้แล้วยังอะไรทอดได้อีกก็ฟักทองครับแล้วก็สาเกทอดอร่อยมากแต่ตอนนี้หาสาเกไม่ได้ ใจเย็นๆนะครับเวลาที่เราทอดเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าทอดแล้วขึ้นเร็วเกินไปบางทีกล้วยก็ไม่สุกกล้วยไม่สุกไม่ว่าถั่วก็ไม่สุกถั่วไม่สุกเหม็นเขียวอีกไม่ว่าแป้งก็ไม่กรอบนะครับแล้วก็แบบไม่อร่อยหมดอารมณ์ในการทานกล้วยแขกเลย หอมใบเตยครับใบเตยที่ใส่ลงไปเนี่ยช่วยทำให้หอมยิ่งขึ้น เหลืองทองเลยครับให้กล้องซูมมาใกล้ๆว่าแป้งเขาติดดี นี่ครับสีอย่างนี้นี่เริ่มจะได้แล้ว สวยเลยนะครับเป็นกล้วยทอดที่แบบแป้งน่าจะกรอบเลยล่ะอย่างที่บอกไปว่าเทคนิคสำคัญคือตัวน้ำปูนใสจะต้องเย็นแล้วก็ตัวของ น้ำกะทินะครับถ้าเย็นได้ยิ่งดีนะครับก็จะทำให้ส่วนผสมเนี่ยกรอบยิ่งขึ้นพลิกไปพลิกมานะครับพยายามคนเรื่อยๆ แต่อย่าคนแรงนะคนแรงแป้งก็จะหลุด สีประมาณนี้เชฟว่าสวยละ น้ำมันถ้าเป็นน้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำมันปาล์มครับ บางคนถามว่าเป็นน้ำมันพืชได้ไหมเชฟว่าน้ำมันพืชเขาก็ความกรอบยังไม่เท่ากับน้ำมันปาล์ม โอ้โหน่ากินเชียว รีบเอาขึ้นเพราะเดี๋ยวจะทอดสับปะรดต่อสับปะรดเนี่ยตัวชอบเลย กรอบครับในกล้องเป็นไงสวยไหมเอ่ย นี่ สับปะรดต่อเลยครับนี่ ชอบสุดตัว สับปะรดเขาจะได้ความเปรี้ยวอะครับเคยไปกินที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็จำได้ว่าสับปะรดทอดเนี่ยอร่อยก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ทำกับกล้วยทอดของเรา แล้วก็เพิ่มความหอมครับด้วยการใส่ใบเตย แต่ก็ต้องหลบนิดนึงนะใบเตยที่ใส่นะครับแนะนำว่าให้ใช้ใบเตยที่เอาไปตากแดดแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้ตัวใบเตยเนี่ยเขามีความเหี่ยวลงมานะครับถ้าใบเตยที่สดหั่นจากต้นมาแล้วก็หั่นแล้วใส่เลยรับรองครับกระจุยกระจาย สับปะรดเขาจะมีน้ำมากกว่าสาเหตุที่เชฟบอกว่าให้เลือกสับปะรดที่ไม่ใช่ว่าฉ่ำจนเกินไปเพราะว่าถ้าน้ำสับปะรดมันเยอะอะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะกระเด็นทำให้แบบเราเกิดอันตรายกับมืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือแบบใช้สับปะรดที่ ค่อนข้างจะแบบว่าเพิ่งตัดมาใหม่ๆต้องบอกว่าอย่างนี้เพิ่งตัดมาใหม่ๆเพราะว่าถ้าใช้สับปะรดที่มันแบบสุกแล้วอะ โอ้ทอดไปเถอะกระเด็น นะครับรับรองว่าเกิดแผลแน่ๆเลย เนี่ยใส่ใบเตยใบเตยจะช่วยกรองน้ำมันครับจะเป็นเทคนิคการที่แบบช่วยไม่ให้น้ำมันมันเก่าเร็วด้วยแล้วก็เป็นน้ำมันที่หอมด้วย พลิกกลับไปกลับมา สับปะรดทอดรู้สึกว่าจะไปเจอครั้งสุดท้ายครับตอนที่เชฟอยู่ที่เพชรบุรีแหละแล้วเชฟก็ไม่เคยเจออีกเลย หลังจากนั้นคือถ้าอยากกินปุ๊บก็จะซื้อสับปะรดที่ตลาดเอามาทอดเองนะครับ อาจจะทอดนานกว่ากล้วยนิดนึงนะครับ ถั่วเนี่ยต้องให้มั่นใจเลยว่าทอดเขาไปแล้วสุกถ้าทอดแบบทอดเร็วไปบางทีเขาไม่สุกทานไปก็จะเหม็นเขียวไม่อร่อยเหมือนกัน นี่ครับ ให้กล้องแพนกันชัดๆเลย ฟืบ นี่ นะครับ นี่ ช้อนมาครับอร่อยตรงนี้แหละอร่อยตรงที่มี ถั่วลิสงทอดนี่แหละครับชอบมากๆโอ้โหน่ากินมากเลยครับตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าแป้งก็ดูสีทองกรอบและที่สำคัญก็คือไม่อมน้ำมันด้วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยถ้าเราขายกล้วยทอดแล้วอมน้ำมันยังไงก็เตรียมตัวปิดร้านได้เลยครับเพราะว่าลูกค้าไม่ทานแน่ๆนะครับเอามาจัดเสิร์ฟครับนี่ กรอบฟูเบา บอกแล้วว่าเทคนิคที่ให้ไปแต่ละเทคนิคเนี่ยคือกรอบอันนี้คือสับปะรดทอด ใส่ไปด้วยเลย ทานคู่กับนมข้นหวานทานคู่กับน้ำเชื่อมโอ้โหน้ำตาลข้นอะไรอย่างเงี้ยอร่อย อันนี้ใส่เข้าไปหน่อยๆแต่ว่าไม่ต้องทานก็ได้แต่ว่าใส่ให้เป็นสีเขียวๆเล็กๆมันจะดูน่าทานครับ เนาะ นี่ สับปะรด จานก็สวย บ้านนี้จานเยอะนักสะสมจาน ประมาณนี้เลยนะครับได้แล้วนี่กล้วยแขกสับปะรดแขก แค่นี้ครับวิธีการทำง่ายมากๆแล้วต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าจดสูตรไม่ได้จดสูตรไม่ทันนะครับให้ตามไปดูที่เพจตำรับข้างวังครับแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำเชฟจะไปลงไว้ให้ที่ YouTube ตำรับข้างวังครับสามารถติดตามรูปภาพสวยๆจากเชฟได้ที่ IG ครับของเชฟโทมัสแล้วก็มี TikTok ครับในอนาคตก็จะมีส่วนอื่นๆที่เข้ามาช่วยกัน support มากกว่านี้อย่างเช่นกลุ่มสาธารณะสามารถทำและส่งการบ้านแล้วก็สามารถแท็กชื่อเชฟได้เลยถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เชฟด้วยสำหรับวันนี้นะครับเชฟต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าหิวแย่แล้วอยากไปทานกล้วยแขกนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ